สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องค่ะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวพาพี่น้องมาอยู่หลังบ้านนะจ๊ะเนาะ พอดีว่าตีจะเอาพาพี่น้องมาทำความสะอาดขาเห็ดนี่ค่ะ เห็ดที่เก็บมานะจ๊ะก็เป็นรอบสุดท้ายแล้วค่ะก็คงจะบ่ได้เข้าป่าแล้วนะจ๊ะ คือตอนนี้มันหนาวหนาวแล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังโชคดีอยู่จ้ะก็คือแบบเอ่อยังบ่เป็นน้ำแข็งเนาะค่ะ อากาศยังบ่ทันแบบได้หนาวจนเป็นน้ำแข็งนะคะ แต่ว่าก็ถือว่าหนาวอยู่ค่ะเนาะ แต่มื้อนี้นะคะก็โอเคจ้ะ เพราะว่ามันมีเอ่อฝนตกมีหยังซี้อากาศมันสิอุ่นแหน่จักหน่อยเนาะจ้ะ ถ้าถามว่าเห็ดหมดแล้วบ่คือบ่เข้าป่าอีกจั่งซี้เนาะค่ะ เห็ดบ่ทันได้หมดดอกจ้ะพี่น้อง เห็ดเต็มป่าเลยค่ะ แต่ว่าสำหรับตีนะคะ ตีรู้สึกว่าตีพอแล้วเนาะจ้ะ พอแล้วสำหรับการอ่าเก็บมาถนอมอาหารนะคะบ่ว่าสิเป็นต้ม แช่แข็ง หรือว่าตากแห้งโน่นนี่นั่นนะคะ ตีพอแล้วนะจ๊ะ ตีก็เลยจะบ่เข้าป่าแล้วเนาะค่ะ แต่ว่าก็ยังมีคลิปอยู่นะจ๊ะ มีคลิปที่เก็บมานะคะ แต่ว่ายังบ่ได้ลงให้พี่น้องได้เบิ่งนะคะ ยังมีให้ให้ได้รับชมกันต่ออยู่เนาะจ๊ะเนาะ แล้วเป็นป่าสุดท้ายที่ตีไปนะคะ มื้อนั้นเนาะ เห็ดหลายอลังการแรงจ้ะ แต่ก็ทยอยลงเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มาเว้าหลายจ้ะ มาตามขาเห็ดกันจ้ะ มันสิบ่แล้วจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ต้องเฮ็ดให้มันแล้วเนาะจ้ะ เป็นรอบสุดท้ายแล้วเนาะ หลายเด้อค่ะเนี่ย ทั้งเห็ดเหลืองเห็ดดำจ้ะ แล้วก็สิมาเว้าสู่พี่น้องเราฟังนำนะคะว่าเป็นหยังตีจะบ่เฮ็ดคลิปแล้วบ่ เป็นหยังคือจะบ่เข้าป่าเก็บเห็ดจั่งซี้นะคะ อ่า ตีก็ยังจะเก็บเห็ดอยู่ค่ะ ในกรณีที่บอกว่าตีมีออเดอร์นะคะ มีลูกค้าสั่งนะจ๊ะ ตีก็ยังจะเข้าป่าเก็บเห็ดให้ออเดอร์เพิ่นอยู่เนาะ แต่กรณีที่บอกว่าไปเก็บทุกมื้อมื้อทุกมื้อนะคะ เก็บเห็ดมาทุกมื้อค่ะ ตีก็คงจะ จะบ่บ่ได้เฮ็ดแบบนั้นแล้วนะคะ ถ้าจะเก็บก็คือเก็บให้ลูกค้าที่เพิ่นสั่งมาเนาะค่ะ แล้วก็ไปขายเนาะ คือเรามีที่ระบายออกจั่งซี้ค่ะ เราบ่ได้เก็บเห็ดมาไว้นะคะ แล้วสองก็คือเก็บมาเอาแค่พอกินจั่งซี้นะคะ หลังจากที่เราพอกินแล้วเราก็เซาเก็บจั่งซี้นะคะ ก็อาจจะคลิปเห็ดก็อาจจะบ่มีทุกมื้อเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าตีอยากใช้เวลาอยู่กับลูกนะคะ ส่วนหนึ่งนำเนาะ แล้วก็สิบ่กดดันเจ้าของเกินไป คือแบบว่าบางเทื่อตีไปเก็บเห็ดน่ะค่ะ ถ้าแฟนบ่อยู่เนาะจ้ะ เพิ่นไปเฮ็ดงานเดือนหนึ่งเนาะ เพิ่นก็ค่อยกลับบ้านจั่งซี้นะคะ ตีก็สิฟ้าวขึ้นป่า ไปแต่เช้านะคะ ส่งลูกเสร็จเนาะ ตีก็เข้าป่าเก็บเห็ดจั่งซี้ค่ะ เพราะว่าตีก็อยากมีคลิปให้พี่น้องได้รับชมทุกมื้อจั่งซี้นะ ตีเข้าป่าเก็บเห็ด พอเก็บเห็ดแล้วประมาณเอ่อบ่ายโมงซี้ค่ะ ตีต้องเตรียมตัวลงมาแล้วจั่งซี้ค่ะ เพราะว่าตีต้องไปรับลูกอยู่โรงเรียนต่อจั่งซี้นะจ๊ะ นั่นล่ะเนาะ พอกลับมาแล้วตีก็ต้องมานั่งทำความสะอาดเห็ดที่เก็บมานะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เอ่อต้องมาดูแลลูกนะคะ บ่ว่าสิเป็นทุกอย่างนะคะ งานบ้านเราก็ต้องเฮ็ดจั่งซี้นะจ๊ะ แล้วการตัดต่อคลิปทุกอย่างก็คือตีคนเดียวเนาะ พ่อใหญ่เลาก็เฮ็ดนำบ่เป็นจั่งซี้นะคะ แล้วบางเทื่อตีไปเก็บเห็ดนะ ตีก็ไปถ่ายมาประมาณเอ่อคลิป มื้อหนึ่งตีไปเก็บมาประมาณถ่ายถ่ายมาเผื่อไว้นะคะ ประมาณคลิปหนึ่งหรือสองคลิปจั่งซี้นะคะทยอยลงให้พี่น้องได้รับชมกัน เพราะว่าตีมีลูกน้อยเนาะจ้ะแล้วก็ตีต้อง มื้อใดเขาบ่สบายสิคะตีก็ต้องอยู่บ้านดูแลเพิ่นเนาะ นั่นล่ะ แล้วก็ มานั่งคุยกับพ่อใหญ่ใหม่นะคะ หลังจากที่พ่อใหญ่จะไปเฮ็ดงานมื้อหนึ่งนะคะ คุยกันว่า ต่อไปนี้ฉันก็คง ฉันก็เหมือนกับ บ่อยากจะเฮ็ดคลิปเห็ดอย่างเดียวแล้วจั่งซี้นะคะ เหมือนอยากจะไปนู่นมานี่กันกับครอบครัวบ้างจั่งซี้นะบ่แม่นว่าพ่อใหญ่รอตีแต่ว่า ให้ตีเอ่อกลับมาออกจากป่ามาเก็บเห็ด เอ๊ย ออกจากป่า อ่า ออกจากป่าเห็ดมาจั่งซี้ค่ะ ค่อยได้ไปหั้นมานี่นำกันจั่งซี้นะตีรู้สึกว่ามัน มันเอ่อ อิหยังเกาะ ลูกเพิ่นก็สิรอแม่จั่งซี้ค่ะ พ่อใหญ่ก็สิรอตี กลับออกจากป่ามาจั่งซี้ค่ะ มันก็สิบ่ เฮ็ดหยังมันก็สิบ่ได้พอได้เฮ็ดจั่งซี้นะจ้ะ นั่นแหละ ตีก็เลยอยากอยากจะมีเวลาให้กับครอบครัวบ้างแล้วก็ เห็ดน่ะค่ะเราก็เก็บได้นะคะ เป็นบางเป็นบางมื้อไปจั่งซี้นะ คือ อยากจะเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงแนวใหม่บ้างแล้วก็เวลาตีไปถ่ายทำเก็บเห็ดนะคะ ตีก็อยาก แทรกความเป็นธรรมชาติของป่านะคะว่าเอ่อ ภูมิทัศน์เพิ่นเป็นจั่งใดสภาพอากาศสภาพป่าเพิ่นเป็นจั่งใดนะคะเอ่อและแหล่งที่ตีไปแต่ละจุดแต่ละจุดน่ะมันมีความน่าสนใจแบบใดนะคะตีอยากนำเสนอแบบนั้นนำนะคะบ่แม่นว่าเก็บเห็ดอย่างเดียวนะคะนั่นล่ะเนาะ ก็คือแบบว่า ถ้าผู้ใดมักคลิปแบบว่าเก็บเห็ดอย่างเดียวหยังซี้ก็เอ่อบางช่องเพิ่นเฮ็ดแบบว่าเพิ่นเก็บขายจั่งซี้เนาะจ้ะเพิ่นก็อาจจะบ่มีเวลามานั่งตั้งกล้องคือตีเนาะแต่ว่าตีอะค่ะตีต้องหอบกล้องสองตัวนะคะ ใส่กระเป๋าแล้วก็ขากล้องอีกขาอีกขาหนึ่งเนาะ เพื่อว่าขึ้นไปป่าจั่งซี้ค่ะถ้าได้เฮ็ดตีเห็นภาพที่มันน่าสนใจหรือความสวยงามของเห็ดถึงสิเป็นเห็ดที่บ่กินก็ช่างค่ะแต่มันจะมีความ น่าสนใจของเขานะคะตีก็จะถ่ายจั่งซี้นะคะซึ่งเวลาในการถ่ายตีของตีอะมันก็สิใช้เวลาโดนแหน่นะคะ แต่ว่าถ้าเก็บเห็ดขายมันเฮ็ดบ่ได้แล้วจ้ะมันเฮ็ดแบบนั้นบ่ได้เพราะว่ามันต้องฟ้าวเก็บฟ้าวออกฟ้าวไปส่งเพิ่นจั่งซี้นะแต่ว่าตีก็นั่นล่ะค่ะ อั่น แล้วพี่น้องว่าอั่นเฮ็ดคลิปหยังก็ได้แล้วพอให้ให้ได้เบิ่งจั่งซี้ค่ะให้ให้ได้เห็นแบบว่าให้พอหายคิดฮอดนะคะอันนี้ตีก็ขอบคุณอีหลีเด้อจ้ะที่อ่านคอมเมนต์แล้วตีเออแบบ รู้สึกดีอะรู้สึกแบบว่าจากที่ตีแบบ มานั่งคิดอยู่ว่า เอ่อ ถ้าตีบ่เก็บเห็ดแล้วนะคะตีจะไปเฮ็ดคลิปอิหยังให้พี่น้องได้รับชมจั่งซี้นะคะ คือ ก็นั่งคิดแล้วก็มันก็เป็นการบ้านให้โจ๊ะเจ้าของเนาะหมายถึงว่าแล้วเราจะทำคอนเทนต์อะไรจั่งซี้นะคะนั่นแหละ แล้วทีนี้ตีก็เลยคิดคิดอีกแบบหนึ่งอีกแง่มุมหนึ่งก็คือแบบว่าเราก็สามารถเฮ็ดคอนเทนต์อยู่กับครอบครัวได้แบบสนุกสนุกได้จั่งซี้ค่ะก็บ่จำเป็นต้องเข้าป่าได้ก็ได้จั่งซี้นะค่ะก็คือแบบว่านั่นแหละ ก็คือ ก็เลยบอกพ่อใหญ่ว่าปีหน้าเราอาจจะมีการไปนอนเต็นท์จั่งซี้นะคะไปนอนแคมปิงบ้างไปนอนบ้านพักร้อนบ้างไปเอ่อนอนเต็นท์บ้างจั่งซี้ค่ะซึ่งเมื่อก่อนซุมตีเฮ็ดเด้อจ้ะไปนอนแคมปิงไปตกปงตกปลานะคะไปเก็บผลไม้ป่าจั่งซี้นะคะแต่ว่าพอแต่เอ่ มีแคมปิงแล้วมีหมู่เข้าป่า ตีก็บ่ค่อยได้เข้า บ่ได้ไปนอนเต็นท์แล้วจั่งซี้นะจ้ะเนาะ แล้วก็ปีนี้ก็เลยคุยกันกับพ่อใหญ่ว่า ปีหน้าเราต้องมีการเหมือนเป็นการวางแผนใหม่ รูปแบบใหม่ ถ้าเกิดว่าฉันจะบ่เข้าป่าเก็บเห็ดตลอดแล้วจั่งซี้นะค่ะ นั่นล่ะเนาะ แต่ว่าตีก็คิดฮอดพี่น้องคือเก่าจ้ะ คิดฮอดแล้วก็ เอ่อ ก็ยังเกาะอยากจะแบบว่า หาหยังพี่น้องมาเบิ่งนำ มาให้พี่น้องได้เพลินเพลินเบิ่งกันเพลินเพลินน่ะค่ะ เนาะ แต่ว่าเรื่องการสื่อสารภาษา เอ่อ กลางน่ะค่ะ ตีต้องบางเทื่อน่ะค่ะ ตีอยากจะ อยากจะสื่อสารภาษากลางเพื่อที่จะพี่น้องเราได้ ได้เข้าใจกันหลายหลายท่านเนาะค่ะ ที่ว่าเพิ่นมักเบิ่งแต่ว่าเพิ่นบ่รู้ว่าตีเว้าอิหยังจั่งซี้ค่ะ บางเทื่อน่ะค่ะ มัน ยามตีเว้าภาษากลางแล้วตีจะเหมือนนึกคำน่ะค่ะ แล้วมันสิเฮ็ดให้ตีน่ะบ่อยากจะเว้าในคลิปนะคะ มันก็สิแบบเหมือนกับว่าคลิปมันก็จะเป็นหงอยหงอยเป็นบ่ม่วนจั่งซี้ค่ะ เอ้า บ่เฮ็ดบ่แล้วจักเทื่อจ้ะพี่น้อง นั่นล่ะค่ะ เฮ็ดให้คลิปมันบ่ บ่ม่วนน่ะค่ะ ถ้าตีเว้า เว้าสไตล์เจ้าของน่ะค่ะ คลิปก็จะม่วน คลิปก็จะเหมือนเพลิดเพลินไปเนาะ นั่นล่ะ ตีก็เลยมานั่งชั่งใจอยู่ว่าตีจะเอายังไงดีแบบนั่นล่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ ตีอาจจะวางแท็กเอานะคะ สำหรับพี่น้องเราเนาะ ที่ฟังอีสานบ่รู้เรื่องนะคะ วางแท็กเป็นภาษาไทยเอาจ้ะ เพื่อตีอยากให้สื่อสารให้ทุกคนเข้าใจว่าตีเว้าอิหยังจั่งซี้ค่ะ ก็พยายามปรับเปลี่ยน พยายามลองแล้วเนาะจ้ะ แต่ว่ามันบ่แม่นตัวเราเนาะ มันบ่ มันไม่ใช่สไตล์เรา มันไม่ใช่ตัวตนของเจ้าของน่ะค่ะ มันก็แสดงออกมา มันก็จะฝืนความรู้สึก ฝืน เอ่อ เจ้าของจักหน่อยจั่งซี้ค่ะ ฝืนใจจั่งซี้นะ มันก็เลยคิดว่า ทุกอย่างแล้วนะคะ ตีคิดว่าธรรมชาติ ทำอะไรก็ได้ที่เป็นธรรมชาติน่ะ น่าจะดีที่สุดเนาะค่ะ
ถึงแม้
ตีจะบ่ได้เฮ็ดคลิปเก็บเห็ดให้พี่น้องได้รับชมกันหลายหลายแบบคักคักคือทุกปีจั่งซี้นะคะ ก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้ตีแหน่เด้อจ้า เดี๋ยวฝากทีมไปไสเด้อจ้า ขอกำลังใจขอนิดนึงนะคะเนาะ ก็ยังดีจ้ะ นั่นแหละเนาะ โอเคค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะจ๊ะ ตีก็จะมาขอชี้แจงเรื่องการเฮ็ดคลิปของตีนะจ๊ะ ว่าเป็นหยังตีบ่เฮ็ดแล้วล่ะบ่นะคะ ก็คือเฮ็ดอยู่นะคะ แต่ว่าอาจจะเฮ็ดมีการเปลี่ยนแปลงแบบแนว แนวทางใหม่บ้างจั่งซี้นะคะ นั่นแหละเนาะ แล้วก็ เอ่อ สำหรับเห็ดนะจ๊ะ ตีก็ยังมีให้พี่น้องได้รับชมกันอยู่ เพราะว่าตียังมีคลิปที่ยังตัดต่อบ่ บ่ทันได้แล้วนะจ๊ะ ก็หลายคลิปอยู่เนาะจ๊ะเนาะ ก็ยัง เอ่อ มีให้พี่น้องได้หายคิดถึงป่ากันบ้างเนาะจ๊ะเนาะ สำหรับปีหน้าค่อยว่ากันใหม่เนาะจ๊ะว่า เอ่อ ตีจะไปทางใดเด้อ
เฮ็ดแนวทาง
เอ่อ แล้วก็เฮ็ดคลิปแนว แนวใดจั่งซี้นะคะ ถ้าบ่เฮ็ดเก็บเห็ดแล้วจั่งซี้เนาะ ก็คอยรับชมกันปีหน้าเนาะจ๊ะ ก็นั่นล่ะจ้ะ ก็เก็บบ้าง ก็เก็บเท่าที่ ที่เราไหวเนาะค่ะ เอาที่เราคิดว่าเราพอแล้วเราก็ เราก็เซาเก็บจั่งซี้เนาะจ้ะ บ่แม่นว่าเก็บกันแบบสนั่นหวั่นไหว เห็ดมันเยอะ เห็ดมันหลาย แต่ว่ามันเก็บเอาบ่หมดดอกจ้ะพี่น้อง เราสามารถเฮ็ดคลิปได้พู้นล่ะค่ะ เดือนนั่นแหละ จนหิมะลงนะคะ แต่ว่าตีก็ขอหยุดการเก็บเห็ดไว้แค่ แค่ตรงนี้นะคะ แค่เดือนนี้เนาะจ้ะเนาะ โอเคค่ะ คลิปวิดีโอหน้าค่อยพ้อกันใหม่นะคะเนาะ ที่ขอบคุณพี่น้องเฮาที่เขามารับชมคลิปวิดีโอนี้นำจ้ะแล้วก็เขามาเป็นกำลังใจให้ตีนำค่ะเนาะ ตีขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย